สวัสดีค่ะ พบพ้อกับสาวอีสานกับหนุ่มเหนือวันนี้วันอะไรหนุ่มเหนือ
วันนี้วันพิเศษวัน
วันพิเศษวันวาเลนไทน์วัน่นี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยว
ใช วันนี้หนุ่มเหนือจะพาสาวอีสานมาเที่ยวริมน้ำปาย
ชิม
มาดินเนอร์
ร้านอาหารค่ะเนาะวันนี้เราจะมาดินเนอร์กันที่ไหนเอ่ย
Pai River Corner จ้ะ
Pai River Corner ค่ะอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนตรงนี้เราจะนั่งอยู่ข้างแม่น้ำปายเลยนะคะนี่จะเป็นแม่น้ำปายค่ะข้างๆนี่แหมแม่น้ำปายแล้วก็มีสะพานนะคะสะพานเดินข้ามไปอีกฟากหนึ่งได้เลยแล้วจะจะมองเห็นแม่น้ำปายไหลมาเนี่ยเลยค่ะเราจะนั่ง
ใช่ค่ะ นี่เนาะเห็นสายน้ำด้วย
สวยงามค่ะเดี๋ยวมีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะดูก่อนนะคะว่าวันนี้เราจะกินอะไรกันบ้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะดื่มอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะให้ชมบรรยากาศสวยๆรอบริมเนี่ยค่ะริมแม่น้ำปายเนี่ยเนาะไปดูกันเลยค่ะ
Happy Valentine
ไอ้ยะอะมีหนุ่มๆ
อันนี้มาการิต้าเสิร์ฟให้คุณภรรยา
มีผู้บ่าวเอามาเสิร์ฟให้วันนี้วันนี้วันพิเศษ
ชิมดูสิคะ จะเค็มเหมือนคนให้ไหม
ชิมแล้วค่ะ เค็มมาก
อืม
ฉลองวาเลนไทน์ค่ะวันวาเลนไทน์สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ
ไปเดี๋ยววันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์สาวอีสานกัน
จะพูดอะไรก็ได้นะไอ้ยาโอ้ยขอบคุณค่ะอย่างนี้ต้องกอดจุ๊บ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 เหมือนได้ว่าเออนี่
สวยไหมอ่ะ
มาค่ะดินเนอร์ด้วยกันอันนี้สปาเกตตี้อะไรนะคะโบโลน่า
คาโบนาร่า
คาโบนาร่าค่ะนี่สปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะส่วนอันนี้ก็คือขนมปัง
ทอดกระเทียม
ทอดกระเทียมวันนี้เราจะเป็นฝรั่งจ๋ากันนะคะใช่ไหมวันนี้วันวาเลนไทน์ค่ะเพราะมันเป็นของชาติตะวันตกอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
เค พามาเที่ยว Pai River Corner ใช่ไหม
ใช่
บรรยากาศดีมากเลยค่ะข้างหลัง
วันนี้ก็จะตื่นเต้นหน่อย ๆ
เนาะ
ก็จะสลิด ๆ หน่อย <chuckles> วันนี้วันสำคัญ
อิ่มหนำอิ่มหนำสำราญแล้วอาหารที่สั่งมาเนาะ บรรยากาศ เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากไหมคะเนาะ
ใช่ ด้านหลังก็จะมีสะพานเนาะให้เดิน
ก็ ใช่ มีสะพาน มีสายน้ำปายไหลผ่าน ถ้าใครมาเที่ยวปายนะคะ อย่าลืมเข้ามา มีห้องพักด้วยใช่ไหม Pai River Corner
ใช่
แล้วก็มีร้านอาหารติดริมน้ำปายเลยค่ะเด้อ อย่าลืมมาเที่ยวนะคะ มาพักที่นี่ได้
ใช่
เนาะ ติดถนนคนเดินเลยค่ะ
ก็จะมีวิวแม่น้ำปายเนาะบรรยากาศดีมาก
ใช่ มีห้องพัก
ๆเลย
มีร้านอาหารเรียบร้อย คลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ว่าสาวอีสานกับหนุ่มเหนือจะพาไปที่ไหน โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย